เลิกเทศน์เลิกสวด ในปลายปีมะเมีย โทศกนี้มาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง สมเด็จพระพุทธจารย์โต ได้มีลายลิขิตแจ้งแก่กรมสังฆการีว่า จะขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตยกเป็นกิตติมศักดิ์ ด้วยเหตุชราทุพพลภาพ ไม่สามารถรับราชการเทศและสวดฉัน ในพระบรมมหาราชวังได้ ได้ทรงพระมหากรุณาโปรดพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ตกเป็นพระมหาเถระกิตติมศักดิ์ และได้ทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้า สถาปนาหม่อมเจ้าพระทัต ในกรมเสด็จพระราชวังหลังขึ้นเป็นพระสังฆราชาคณะเจ้าอาวาสพระราชทาน พระสุพรรณบัตร มีราชทินานามว่า หม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลันมี ฐานาสามรูป มีนิตยภัตเดือนละสิบหกบาทค่าข้าวสารหนึ่งบาท เป็นผู้ช่วยบัญชากิจการวัดระฆังต่อไป พูดกับนกกา สมเด็จพระพุทธจารย์โต ตั้งแต่รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตปลดชลายกเป็นสมเด็จพระราชาคณะกิตติมศักดิ์แล้ว ท่านก็คลายอิสรยศ บริวารยศ แบกตาลปัตรเองพายเรือบิณฑบาตเอง จนเป็นที่คุ้นเคยกับอีกา กาจับบ่ากินอาหารกับท่าน จนท่านพูดกับกาที่ประตูอนงคลีลาคือประตูดิน กาตัวหนึ่งบอกว่าจะไปวัดมหาธาตุ กาตัวหนึ่งว่าจะไปท่าเตียน สมเด็จพระพุทธจารย์โตว่า ไปท่าเตียนดีกว่าไปวัดมหาธาตุ เพราะคนเขาทิ้งหัวกุ้งหัวปลาหมักหมมไว้มาก ที่วัดมหาธาตุถึงมีโรงครัวก็จริงแต่ว่าคนเขาขนเก็บกวาดเสียหมดแล้วจ้า ช่วยขโมย เวลาจำวัดอยู่ในกุฏิของท่านที่วัดระฆังนั้น เจ้าขโมยเจาะพื้นกุฏิล้วงเอาข้าวของที่วางเกลื่อนไว้ เจ้าขโมยล้วงไม่ถึงท่านก็ช่วยเอาไม้เขี่ยของนั้น ของนั้นก็เข้าไปใกล้มือขโมย เจ้าขโมยลักเข็นเรือที่ใต้ถุนกุฏิท่านก็เปิดหน้าต่างสอนขโมยว่า เข็นเบาๆหน่อยจ้ะถ้าดังไปพระท่านได้ยินเข้าท่านจะตีเอาเจ็บเปล่าจ้ะ เข็นเรือบนแห้ง เขาต้องเอาหมอนรองข้างท้ายให้โด่งก่อนจ้ะจึงจะกลิ้งสะดวกดีเรือจะไม่ช้ำไม่รั่วจ้ะ เจ้าขโมยเกรงใจไม่เข็นต่อไป ปราบแม่นาคพระโขนง ครั้งหนึ่งเมื่อแม่นาคบ้านพระโขนงตายทั้งกลมปีศาจของนางนาคกำเริบ เขาถือว่าปีศาจนางนาคมาเป็นรูปคนช่วยผัววิทน้ำเข้านาได้ จนทำให้ชายผู้ผัวมีเมียใหม่ไม่ได้ ปีศาจนางนาคเที่ยวรังควานหลอนหลอก คนเดินเรือในคลองพระโขนงไม่ได้ ตั้งแต่เวลาเย็นตะวันรอนรอนลงไป ต้องแลปีศาจนางนาคเดินห่มสีบ้าง โหนตัวบนต้นโพต้นไทรบ้าง พระสงฆ์ในวัดพระโขนง มันก็ล้อเล่นจนกลางคืนภิกษุสามเณรต้องนอนรวมกัน ถ้าปลีกไปนอนองค์เดียวจะต้องถูกปีศาจแม่นาครบกวน จนเสียงกรอกแกรกอื่นๆก็เหมาเอาว่าปีศาจแม่นาคไปหมด นักเรียนเที่ยวกลางคืนก็ต้องหยุดลงเพราะกลัวปีศาจแม่นาค พวกหมอผีไปทำเป็นผู้วิเศษตั้งพิธีผูกมัดเรียกพูดมัน มันก็เข้ามาแลบลิ้นหลอก เจ้าหมอผีต้องเจ๊งมันมาหลายคน พวกแย่งชิงล้วงลักปลอมเป็นนางนาคหลอกลวงเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านกลัวนางนาคเลยมุดเข้ามุ้งขโมยก็เก็บเอาของไปสบาย ค่ำลงก็ต้องล้อมต้องนั่งกันยันรุ่งก็มี สมเด็จพระพุฒจารย์โตท่านรู้เหตุปีศาจนางนาคกำเริบเหลือมือหมอท่านจึงลงไปค้างที่วัดมหาบุตรในคลองพระโขนง พอค่ำท่านก็ไปนั่งอยู่ที่ปากหลุมและท่านก็เรียกนางนาคปีศาจขึ้นมาสนทนากัน ฝ่ายปีศาจนางนาคก็ขึ้นมาพูดจาตกลงกันอย่างไรไม่ทราบ ลงผลสุดท้ายท่านก็เจาะเอากระดูกหน้าผากนางนาค ที่เขาฝังไว้มาได้ และท่านก็มานั่งขัดเกลาจนเป็นมัน ท่านก็นำขึ้นมาวัดระฆัง ท่านลงยันเป็นอักษรไว้ตลอด เจาะเป็นปั้นแหน่งคาดเอว ไปไหนท่านก็เอาติดตัวไปด้วย ปีศาจในพระโขนงก็หายกำเริบซาลง เมื่อสมเด็จพระพุฒจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญ ยังเป็นสามเณรอยู่ในกุฏิสมเด็จพระพุฒจารย์โต นางนาคได้ออกมารบกวน หม่อมราชวงศ์เนน หม่อมราชวงศ์เนน ก็ร้องฟ้องสมเด็จว่า สีกามากวนข้าเจ้าค่ะ สีกามากวนเขา สมเด็จพระพุฒจารย์โตก็ร้องว่า นางนาคเอ้ยอย่ารบกวนคุณเนนสิ ปีศาจนั้นก็สงบไป นานๆจึงออกมารบกวน ครั้นท่านชรามากแล้วท่านจึงปั้นแหน่งกระดูกหน้าผากนางนาคประทานไว้กับหม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลัน มอบหม่อมราชวงศ์สามเณรเจริญให้ไปอยู่กับหม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลันด้วย นานๆนางนาคออกหยอกเย้าหม่อมราชวงศ์สามเณรเจริญ หม่อมราชวงศ์สามเณรเจริญต้องฟ้องหม่อมเจ้าพระพุทธบาท ต้องทรงกริ้วนางนาคว่า เป็นผู้หญิงยิงเรืออย่ามารบกวน คุณเนนจะดูหนังสือนั่งหา เสร็จกริ้วแล้วก็เงียบไปเรื่องนี้สำหรับเจ้านายหม่อมราชวงศ์หลังเล่าให้ฟัง เที่ยวไปตามสบาย สมเด็จพุฒจารย์โต ตั้งแต่ปลดภาระ การวัดการสอนให้หม่อมเจ้า พระพุทธบาทปิลันแล้ว ตัวท่านก็ไปตามสบาย กลับรีบทำพระพิมพ์ ดูให้คนโขลกปูนเพชรและนั่งพิมพ์ไป บางทีไปเยี่ยมป่าช้าวัดสะเกต เช้าก็บิณฑบาตได้อะไรก็ฉันไปพราง บางทีก็เที่ยวสะพายบาตรไป ใครใส่เวลาไหนท่านก็ฉันฉลองศรัทธาเวลานั้น ไปนั่งที่โลหะปราสาทวัดราชนัดดาราม ไปคุยกับหลวงพ่อรัฐวัดเทพธิดารามบ้างแล้วก็ถูกคอ ไปดูช่างเขียนประวัติท่านที่ผนังโบสถ์วัดบางขุนพรหมใน ดูให้ช่างก่อ ก่อพระโต ก่อขึ้นไปจนถึงพระโสนี ในวงเล็บตะโพก ถึงหน้าขึ้นพระบาทก็ขึ้นนมัสการพระพุทธบาทเสมอทุกปี จนพวกลพบุรี สระบุรีนับถือเอาน้ำล้างเท้าท่านไปเก็บไว้ รักษาฝีดาษดีนัก ถึงฝีจะร้ายแรงดาดตะกั่วก็หาย เด็กๆที่ออกฝีไม่มีใครเป็นอันตรายเลย เรื่องฝีดาษ เป็นดีมาก จนตลอดมาถึงพระโตวัดเกตชโยก็ศักดิ์สิทธิ์ ในการรดน้ำมนต์รักษาฝีดาษดี ชาวเมืองอ่างทองนับถือมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ สมเด็จพระพุฒจารย์โต ขึ้นนมัสการพระพุทธบาทคราวใด เป็นต้องมีไตรไปพาดที่หัวนาคตีนกระได แล้วนิมนต์พระชักบังสุกุล โยมผู้หญิงของท่านที่เมืองพิจิตรทุกคราวว่า นิมนต์บังสุกุลโยมฉันด้วยจ้าพระจ๋า แล้วก็เลยไปนมัสการพระฉาย แล้วเลยไปนมัสการพระฉายเข้ามันดกบรรพตด้วย จนกระเรียงดงนับถือมากเข้ามาปฏิบัติ ท่านไปกับอาจารย์วัดครุฑอาจารย์อื่นๆบ้าง กลับมาแล้วก็มาจำวัดสบายอยู่ณวัดบางขุนพรหมในเป็นนิตยการ